ปารีสเนี่ยก็ต้องนึกถึงครัวซองถูกไหมดังนั้นคลิปนี้นะครับนัทก็จะพาทุกคนไปกินครัวซองร้านอร่อยๆกันในฝรั่งเศสนะเลือกมาประมาณ ห้า ร้านนะครับ
ถ้าใครมีแผนไปตามล่าร้านครัวซองทั้งห้าร้านของพี่นัทนะคะ แล้วรู้สึกว่าอยากออกเสียงที่ถูกต้องนะคะ ก็วันนี้จะมาออกเสียงให้ฟังนะคะ
ร้านแรกของเรานะครับนี่ชื่อร้านว่าคาตองนะครับ
Carton Carton
ร้านนี้เขาได้รับรางวัล The Best Croissant นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะคือครัวซองเนยโอเคเดี๋ยวเรามาลองร้านแรกกันเลยนะฮะคาตองชิ้นนี้ราคา หนึ่งจุดสาม ยูโรก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทมันดูข้างนอกดูดู crunchy ดูกรอบแล้วแบบพอจับสัมผัสแล้วอะมันดูข้างในมันนุ่มๆอืมอร่อยมากเดินมาประมาณ สิบ นาทีจากร้านแรกก็จะถึงร้านที่สองนะครับอันนี้คือรีวิวเยอะสุดเลยคนก็เยอะนะนี่มีแถวอะไร
Du pain et des idées. Du pain et des idées.
ร้านคือดูขลังมากมีความคลาสสิกความฝรั่งเศสหน้าตามันดูแปลกๆเนาะมันดูบางๆกว่าร้านแรกคือมันก็เป็นครัวซองแหละแต่เป็นครัวซองที่ฟีบหน่อยลองเลยนะอืมอืมหอมหอมแป้งกรอบข้างในเนื้อหนึบแต่อันนี้มันไม่ได้เป็นโพรงเห็นปะอันนี้มันแบบหอมนมๆด้วยอะรสชาติจะคนละแบบกับร้านแรกร้านที่สามนะครับมีชื่อร้านว่าทัวร์อาร์เตอร์ดูพองนะฮะ
Tout autour du pain.
Tout autour du pain.
ลักษณะของครัวซองที่เนี่ยก็คือมีความเป็นครัวซองเลยนะครับแบบว่าข้างนอก flaky นะฮะแต่กลิ่นโดยรวมก็หอมดีนะกัดเลยนะข้างนอกกรอบข้างในหนึบๆแต่ยังตอนแรกคำแรกอ่ะมันยังไม่ค่อยมีแบบกลิ่นเนยแต่พอเราเราเคี้ยวเข้าไปเรื่อยๆอ่ะกลิ่นเนยมันตีขึ้นมาหอมมากโบมี่นะฮะเป็นร้านขายพวกเบเกอรี่มีขายแบบครัวซองมีขายแบบพวกเบเกอรี่ของคาวของหวานขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ย
Bohémie Bohémie.
หน้าตาก็เป็น typical ครัวซองทั่วไปนะครับหอมก็ใช้ได้นะฮะข้างนอกดู flaky flaky เหมือนกันกัดเลยแล้วนะอืมอันนี้ไม่อร่อยเลยอ่ะนัดนัดไม่ถูกใจร้านนี้อ่ะขึ้นมาเจอร้านเลยโอ้โหมีคิวด้วย
La maison d'Isabelle. La maison d'Isabelle.
อืมอืมอืม texture มันใช่อืมอร่อย fluffy นุ่มๆแน่นๆนี่ให้ดูโพรงโพรงเป็น honeycomb สวยงามอืมอืมสมแล้วที่ได้รางวัล